เออพี่โจอยู่ในวอลไหมดิ โจไปโดนยึดวอลวะ มีเบอร์พี่โจป่ะเองนับไปหาพี่โจดิ ข้าว อ๋อสวย รถเต็มมาดิ เดี๋ยวพี่โจไปเดี๋ยวพี่โจไป รอดูแล้วกันรอดูแล้วกันเดี๋ยวพี่โจไป
เฮียตี 2แล้ววะ
ใช่ครับลุงไปไหนมาครับ
ไวมากครับ
แล้วพวกไอ้เบสทำอะไรอ่ะ
น่าช่วยเพื่อนอยู่ครับ
รอรับไอ้นมกับไอ้แฟรงค์อยู่ที่คุกอะ
เออไปหาพวกไอ้เบสก็ได้ปะ
ครับ
ไปไม่ได้ครับ
มันเยอะครับลุง
ได้เหรอ
ใช่ถ้าตอนนี้ไปก็คือโดนเลยไม่มีอาวุธ
<coughs> เอาเหรอ
แต่แฟรงค์บอกว่ามันโดนลุม2-1มันมีแค่ปากฉลามเล่มเดียวมันเอาไปสองเลย
แฝงไว้ที่โบไอ้เฮียไปเชื่อมันเหรอ แต่หาเรื่องนี้จริงๆว่ะไอ้เหี้ยเรื่องตกปลาเนี่ยไอ้เหี้ยแจ็คมันก็สรรหาคิดมาได้นะไอ้เหี้ย <laughs> มันก็สรรหาทำเหี้ยอะไรแปลกๆนะไอ้สัตว์ เหี้ยเอ้ย ข่วย ทำเหี้ยอะไรแปลกๆนะไอ้สัตว์
เฮ้ยถ้าคนเราครบอ่ะจะม
ว่ามันมาเจอพอดีเว้ยไอ้เหี้ย
ี ไอไอ
ว่าไอ้แจ็คมันมาเจอพอดีเว้ยมันก็เลยเหี้ยทำอะไรกันนะไอ้สัตว์หลุดจัด
ไอเอเบอร์อีกคนนึงนี่หว่าที่ไม่โดนยึดอ่ะ
ใช่
เลยเหี้ย
แล้วก็มี ไอมาโคนี่อยู่ในซอสใช่ไหม
มีคนเดียวอ่ะเว้ย
ฮัลโหลพี่โจ
อยู่เป็นโทรได้อยู่
กูว่านะที่มันทำอะไรแบบนี้ได้อะ
ไอ้ข้าวอยู่เสาไหนเจให้มันเป็นรอเสาไหน
ไม่ไอข้าวอยู่ไหนอะข้าว อยู่โรงพยาบาลไม่ใช่เหรอ
ฮะอยู่โรงพยาบาลเหรอ
ไอข้าวอยู่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลพี่โจ
บอกไปโจ้ขับวนแถวนั้นแล้วเอ้ยบอกไปโจ้ขับวนแถวนั้นแล้วกันเดี๋ยวไอ้ข้าว
story หาเงินเครื่องมืออย่าพิมพ์อะไรแบบนั้นเลยครับ
แอบไว้ก่อน
เชื่อผม
บอกแกแอบไว้ก่อน
อ่ะพี่แอบแถวโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยวผมโทรบอกอีกที
มันไม่ดีหรอก
พี่ยกมือหน่อย ขอก้มเลยแหละ
มอบเหรอ
งานก้มงานก้ม ไอเบลมีใคร
ไม่คือมองในมุมมองตอนนี้มันมีทางออกอยู่แล้วผมมองว่ามันมีทางออกให้
มาหนึ่งขอห้องน้ำ
JK แต่ JK จะเอาทางออกนี้หรือเปล่าแค่นั้นแหละประเด็นน่ะจริงๆคือถ้าไปแก๊งอื่นอ่ะมันอาจจะคุยกันได้เว้ยคือจบนะโอเคเอาของคืนไปนู่นนี่นั่นแต่มัน JK มันไม่ได้ไงมันโดนหักหน้าเด มันโดน โดนลุมยำโดนระยำอ่ะคือถ้าเป็นแก๊งอื่นมันอาจจะได้ก็ได้เออ โดนทดสอบนะครับโอเคครับโอเคของคืนมาเลยครับตรงนี้นั่นแต่มัน JK มันไม่ยอมมาดิตอนเนี้ยประเด็นน่ะประเด็นมันไม่ได้อยู่การคืนของแล้ว ประเด็นมันไม่ได้อยู่การคืนของอะดิตอนเนี้ย JK อ่ะ
เมอร์อยู่บนรถพี่แมงเดี๋ยวมันมา
อย่ามาลำน้องๆผมในช่องผมนะเอาจริงๆอย่ามาลำนะครับ คุณจะลำแอดมินก็ได้แต่อย่ามาลำน้องๆผมในแชทผมนะแม้กระทั่งไอ้เวทไอ้แจ็คหรือใครก็แล้วแต่ อย่ามาลำในช่องผมผมให้ด่าแบนนะ จะลำ TS อะไรก็ลำได้แต่มาลำน้องๆผม ไปรอพวกไอ้เวทอยู่ที่แง่งดีกว่าปะ
ได้ครับ
เวทแกพูดอยู่ว่าไม่ยอมเอาไม้คืนนะนั่นแหละคือเหตุผลหลักนั่นแหละคือเหตุผลใหญ่แล้วตอนเนี้ยใช่มันไม่ได้เหตุผลที่ TS แล้วตอนเนี้ยมันอยู่
เอ้ยแป๊บนะเบ้า
เพราะตอนเนี้ยคือมันเหมือนโดนหักหน้าไปแล้วอ่ะมันโดนหักหน้าไปเพราะว่าคนที่
ได้พี่ขอแป๊บเดียว
โดนอ่ะมันคงคิดว่ามึงอยากได้อาวุธกูเหรอเออ
ขอนึกแป๊บ
<coughs> อะไรประมาณเนี้ยมึงก็เอาไปเลยถ้าอย่างนั้นน่ะอะไรประมาณเนี้ย คนที่โดนอ่ะ แต่ผมคิดว่าพวก TS พวกอะไรก็คงอยากทดสอบมั่งทดสอบ JK ว่าเป็นยังไงแข็งเปล่า นู่นนี่นั่นเปล่า
แป๊บนะพี่เวทผมได้เพลงแล้วเดี๋ยวผมนึกชื่อเพลงแบบ
กล้าเปล่า อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้
แล้วผมขับรถขึ้นเขาอยู่
รอพวกเวทไอเวทมากันยังอ่ะ ช่วยกันได้ยัง
ไปช่วยเพื่อนอยู่ครับลุงยังไม่ได้เลยครับ
โดนเหรอ
ไอ้ข้าวพี่โจไปรับยัง
เยอะอะลุง
ไม่ผมพูดในมุมที่มันจะเป็นไปได้ไงผมพูดในมุมที่มันจะ
แล้วใครอยู่โรงพยาบาลอีก
พี่เวทอยู่ครับพี่เวทพี่เวทพี่เวท
เป็นไปได้ก็รอดูตอนต่อไปแค่นั้นแหละ
ฮัลโหลพี่เจอไอ้ข้าวยังเนี่ย
มันก็สมควรของแรป
ข้าวอยู่ไหน
แสดงว่าพวกเองนี้
เปอร์มันก็สมควร
อินจัดอยู่นะหมายถึงแสดงว่าเนื้อเรื่องนี้แสดงว่าดีนะเนี่ยที่พวกเองอินได้ขนาดนี้เนี่ย
พี่โจรออยู่หลังโรงพยาบาลอะไอ้ข้าว
แสดงเนื้อเรื่องดี
คุยกันลำบากวะ
เจอป่ะพี่
ไม่ story คือมันเขียนบทไปแล้วดูให้มันเป็นบทไม่นะเอาจริงๆคือ การเดิน story ผมจะแยกอย่างนี้ ผมจะแยก part มันมีแบบเตรียม
มึงก็ให้พี่โจขับไปในโรงพยาบาลเลยดิ
แล้วก็มีแบบไม่เตรียม แต่พวกผมมันไม่เตรียม
ปั๊มไม่ได้ไม่ใช่หรอ
<coughs> แน่นอนคือ การทำ story อย่างเช่นยกตัวอย่างนะผม เป็นคน
ใช่มันอยู่ในโรงพยาบาลไอ้ข้าว
คิด ที่จะทำ story นี้
แต่พวกมันเยอะ
จะทำไก่พัดแล้วกันยกตัวอย่างนะผมจะทำไก่พัด story จะเปลี่ยนไปคือตัวไอพัดว่ามันจะเล่นออกแบบไหน นึกภาพปะ คือตอนเนี้ย story มันอยู่กับ JK ละว่า JK จะทำให้มันออกมาแบบไหน
พี่ ไอ้ข้าวเบอร์อะไรข้าว
บทอะบทมันคือของ JK ละ
เบอร์มีเบอร์พี่โจไหม มันไม่มีโทรศัพท์อีกไอ้เหี้ย
มันจะประมาณนี้
มันมีร้านค้าโรงพยาบาลไม่ใช่หรอครับ ฮะแล้วมันตามอยู่ปะ มึงอยู่ตรงไหนอ่ะให้พี่โจขึ้น
ประเด็น คือถ้าคือเรื่องให้ผมมาเดินเรื่องเหรอ
ไม่น่ารู้
มันไม่ได้เด่นเนื้อเรื่องจริงๆคือตอนเนี้ยตัวละครหลักอ่ะมันต้องเป็นคนเดินเอง ผมอะเป็นคนแค่ภายนอกนะตอนนี้ผมยังไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ อยู่ดีให้ผมเข้าไปปุ๊บเฮ้ยมึงจบอย่างนี้นะมันดูไม่แฟร์กับน้องๆ คนที่จะเดินในเรื่องต่อไปว่ามันจะออกเป็นไหนคือเวทอาเธอร์ไอวินคือน้องๆใน10 12 13คนนี้ นึกภาพไหมซึ่งผมอะไม่รู้อ่ะผมไปเดินคุยกับ DC ก็ได้โอเคเอาอาวุธคืนมาให้น้องๆผมแล้วก็ขอโทษน้องๆผมอ่ะจบ แบบนี้เหรอ มันก็ ไปคิดแทนน้องมันก็แปลกๆว่า
ใช่ อยู่ข้างบนอ่ะ ออกหมู่บ้านมาแล้วอยู่ข้างบนเลยมันจะมีภูเขาเดียวสูงๆอ่ะ
ถ้าเป็นผมเหรอถ้าเป็นผมผมจะเดินยังไงเหรอ เป็นผมเหรอ จนเขาจะมาขอโทษผมอะ
ไอ้เหี้ยพวกกูจะหลุดพ้นออกมาได้
พี่เวทถ้าพี่หลุดแล้วพี่มาหาลุงนี่เขาอยู่ข้างบนนี่นะ
สุดยอดไปสุดยอด
บนเขาชีไอเนี่ยเขาจัดตู้อ่ะเขารอพี่อ่ะ
แม่งมาทั้งไม้แม็กมาทั้งอะไรลุมผมอ่ะโดนปากฉลามฆ่ามันสองตัวไอ้เนี่ย
โอ้เฮียไม่ร้องแฟงแฟงไม่ร้องน้อง
ไม่ใช่ใช่เขาจ่า ใช่จ่าโต้
โอโอนะ
โอ้โหมันน่าจะฉุนจัดอะลุง
ไม่ร้องแฟงเป็นไงบ้างเนี่ยมึงเนี่ย
ขโมยเขาเลย
ไม่ร้องนะน้อง
ใช่เขาจ่าเขาจ่า
เขาเปื่อย
ผมโดนใส่บินอะ
ลงเดี๋ยวพี่
เท่าไหร่ ตอนนี้เท่าไหร่
15 ล้าน
โอ้ชิว
จะตู้อะก็
โดนมันใส่ค่าอะไรเนี่ยสบถคำหยาบใส่แล้วก็พูดแทรกพูดแทรกพูดแทรกทีละล้านทีละล้าน
อะไร ไม่ใช่เหรอ
อ่ะแฟรงค์กูช่วย
โอ้ขอบคุณครับลุง
ลุงให้อะไรมันเนี่ยครับ
ให้เงิน10,000ก็เหลือเท่าไหร่อ่ะแฟรงค์จาก15 ล้านเหลือ
19 ล้านเอ้ย 14,990,000
14 ล้าน 990,000
90,000
นิดเดียว
เฮ้ยนิดเดียวเอง
เมื่อวานแม่งพูดอะไรก็ไม่รู้ไอ้อะ
แล้วมึงมีไม้อะไรแฟรงค์ แม็กมาปะ
บวกห้าครับลุงบวกห้าโอ้บวกห้าแพง
บอก
ว่า
แพงปะมึงทำแพงปะ
แพงแพงตีชนป้ายอะของผมอะ
อ่ะตอนเนี้ยกูถามมึงถ้าเขาจะให้อาวุธมึงคืนมึงเอาไหม
ท่อกระดาษกลาง
เขาไม่ให้อาวุธไอ้แฟงคือไอ้แฟงก็ขับไม้ห้าได้ไม่ใช่เหรอ
เออได้ไหมให้อีกอะ
มันมีเหรียญอยู่ลุง
น่ากูแค่ถามเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยว
ผมไปตีปากฉลามมาละล้านหนึ่ง
มึงวิ่งไปกระดาษกลางแม่งโจไปรับเลย
ถ้าเขาจะขอมึงจบเนี่ยเขาคืนอาวุธให้พวกมึงอ่ะมึงเอาปะ
ถ้าคืนอาวุธให้อ่ะ
เออ
ฮัลโหลพี่โจ
ได้อะไรอีกลุง
ต้องถามคนอื่นเลย
ไปกระดาษกลางนะพี่วนรู
ไม่ในมุมมึงอ่ะในมุมมึงกูอยากรู้มุมมึงเนี่ยอ่ะ มุมคืนกูรู้อยู่ละว่าเป็นยังไงแต่ของมึงอ่ะมึงว่าไง
กลางกระดาษกลาง
อ๋อ ไม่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 เอาอะไม่เอา
ฮะ